พี่น้องจ๋าโอ้ยหัวกะมาฮอดหม้องพักจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายออก็ได้แนวกินแบบ มากมายหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะไปย่างตลาดว่าหั้นพอดีเพิ่นมีคลองถมเนาะค่ะตลาดนะคะพี่น้องมาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่า พู้นพี่น้องจ๋า หลายสิ่งหลายแนวค่ะพี่น้อง ส่วนมากสิมีแต่แนวกินเล่นนี่ ได้ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา นี่โอ้ยน่ากินบ่พี่น้องพู้นน่ะ โอ้โฮผัดกะเพรา ผัดกะเพราใส่ข้าว นี่ก็ของพ่อบ้านจ้ะของแฟน นี่ผัดเผ็ดปลาดุก เนาะ นี่แบบอีสานบ้านเรานี่ก็มีค่ะพี่น้องโอ้ย ปิ้งกึ๋นข้าวเหนียว นะ หลายแนวบักคัก ตำบักถั่วข้อยอยู่ไสบุนี่นี่นี่ขาดบ่ได้ของมัก อั่นอิหยังเกาะน้อนี่เขาเอิ้น เขาเจ้าเอิ้นอิหยังเกาะ อ่ากุ้ยช่ายกุ้ยช่ายพี่น้องโอ้ยของมักพู้น น้ำตาลโอ๊ย มาจ้ามาแซ่บแซ่บกับยายออเด้อพี่น้องจ๋าหลายหลายแนวอีหลีพู้นโอ้ย แซลมอนก็มีพี่น้อง แซลมอนขายถูกถูกอยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะเอามาแซ่บแซ่บนำกันจ้า